อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เป็นที่ยอดฮิตสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นก็คือโดมนั่นเองนะครับช่วงที่ผมเริ่มเล่นเนี่ยก็มาฟาร์มโดมเป็นที่แรกเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าโดมมีกล่องเขียวถึงสี่กล่องนะครับอีกทั้งล่าสุดเนี่ยมีถังดำมาด้วยนะครับแล้วก็กล่อง drop ปกตินะฮะ สวัสดีชาว Rust ไทยแลนด์กันทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มโดมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยสามารถฟาร์มได้นะครับที่นี่เนี่ยมีของฟาร์มดีมากนะครับผมข้างล่างนี่จะเป็นทางด้านฝั่งของอ่า น้ำมันนะครับ เนี่ยฮะที่เผาน้ำมันนะครับผมพวกถังแดงเนี่ยมันจะ drop พวก low grade แล้วก็ถังดำนะครับใต้โดมเนี่ยเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะสอนขึ้นโดมกันนะครับว่าโดมเนี่ยขึ้นกันยังไงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็บางคนอาจจะขึ้นไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่า ขึ้นยังไงนะครับนี่ก็มีของด้วย นะครับผมพวกกล่องพวกนี้ก็เก็บได้ scrap นะฮะ นี่ครับผมผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะตามทางนี่ นี่ครับทุกคนสามารถขึ้นมาได้ตรงนี้นะครับแต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปจะโดนรังสีนะครับเนี่ย ผมวิ่งไปให้ดูเนี่ย จะมีรังสีอยู่นะครับ คือถ้าเรามาแค่นี้เราจะไม่โดนรังสีนะครับวิธีการรังสีทำยังไงครับก็หาพวกเสื้อผ้าใส่นะครับรังสีเนี่ยเราใส่แค่สิบเอ็ดก็รอดนะครับผมเนี่ย สมมติผมใส่ไม่ครบเนี่ยผมมีการรังสีแค่แปดนะครับผมเนี่ยฮะ radiation ผมเข้าไปผมก็จะติดรังสีนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ถามว่าติดรังสีแล้วเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงกับตายนะฮะเราสามารถกินน้ำแก้รังสีได้นะครับเนี่ยเราก็เข้ามาเลยนะครับ ถ้าจะมีชุดพวกชุดเลืองชุดมินเนี่ยนก็ใส่ได้นะครับผม เนี่ยก็เก็บกล่องไป บางทีกล่องมันก็เกิดข้างล่างข้างบนนะครับลองเช็คดูดีๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะ drop แต่ที่เดิมๆ กระโดดดีๆนะครับระวังร่วง เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ แรกๆจะเสียวหน่อยนะครับถ้าคนมาครั้งแรกผมมาครั้งแรกผมก็ขาสั่นนะครับ เนี่ยฮะ เก็บให้หมดนะครับอุ้ยเนี่ยบางทีกล่องมันสปาวซ้ำมานะครับ นี่ นี่ครับผมอยากจะบอกว่ากล่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเก็บ นะครับผมเพราะว่าบางทีมันอันตรายแล้วไม่สิแล้วมันเสี่ยงนะครับคือถ้าเกิดผมกระโดดไปเนี่ยแล้วผมร่วงไปข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมล่ะครับถ้าผมมาคนเดียวเดี๋ยวผมกระโดดให้ดูนี่ เห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ เห็นไหมครับผม นี่ถ้าคนเซียนๆแล้วก็โดดก็ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็วิ่งกดชิปนะฮะ แล้วก็กระโดดนะครับผม มาตามทางเลยนะครับขึ้นมาข้างบน นี่ฮะ พวกถังนี่ก็ตีด้วยนะครับอย่าลืมนะมัน drop พวก scrap เนี่ยเอาไปเรียนของได้ นะฮะ เอาละครับนี่ครับเราจะขึ้นมาถึงจุดสุดยอดของโดมแล้วนะครับผมโดมจะ drop เป็นกล่องเขียวสี่กล่องนะครับผมส่วนอัตราการ drop เนี่ยจะอยู่แล้วแต่เซิร์ฟนะครับบางเซิร์ฟก็ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีก็แล้วแต่กันไปนะฮะลองจับเวลาหรือถ้าใครมีบ้านอยู่สูงๆเนี่ยเอากล้องส่องทางไกลมองก็ได้นะครับผมถ้ามีคนอยู่บนโดมเนี่ยมันจะไม่ drop นะครับ อ่าโอเค นี่ครับก็เก็บกล่องไป นะฮะ นี่นะครับผมมียาหลอดด้วยมัน drop ทุกอย่างนะครับพวกปงปืนต่างๆนะแต่พวกปืน tier สามจะไม่ drop พวกปืน เอ เค มีกล่องครับนี่ฮะอันนี้คือถังดำผมเรียกมันว่าถังดำแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะเรียกว่าถังน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งถังเนี่ยมันเอาไปใส่ในเมืองที่เรียกว่าใจแอนนะครับส่วนจะใส่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ดูอีกทีนึงนะครับผมมันใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับเท่าที่เรามีเลยนะครับซึ่งเครื่องมันเนี่ยก็จะขุดตามที่เราบอกครับว่าเราอยากได้หินเหล็กเหล็กไฮหรือว่าซัฟเฟอร์มันสามารถสั่งได้เลยนะครับนะครับส่วนวิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับซึ่งหนึ่งถังเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะครับจะได้เป็นซัฟเฟอร์เจ็ดร้อยห้าสิบหรือจะเลือกเป็นหิน ห้าพัน หรือจะเหล็กไฮสี่สิบหรือจะเหล็ก สองพัน ก็ได้นะครับทีนี้บางคนถามว่าแล้วลงยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงทางลัดนะฮะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะอันตรายถ้าเราพลาดมาเนี่ยอาจจะเจ็บตัวได้นะครับผม นี่ครับทุกคนมาตรงไอ้ ปล่องนี่ครับมันจะเป็นปล่องทางลงนี่นะฮะ อย่างแรกนะครับผมก็กระโดดขึ้นมาบนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลงเลยครับผมกดตัว S ค้างไว้เลยนะฮะให้มันติดกับไอ้นี่เลยนะฮะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับผมเนี่ยพยายามติดขอบเสาไว้นะครับผมกด S กด A คือพยายามเอาตัวติดกับไอเสาแท่งนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะลงอย่างปลอดภัยนี่ฮะก็สามารถเอาไปใช้ฟาร์มกันได้นะครับผมสำหรับไกด์ฟาร์มโดมนะครับผมมีทางลงฉุกเฉินมาอีกช่องทางหนึ่งครับเผื่อเราโดนดักอีกฝั่งหนึ่งครับเราจะเห็นพุ่มไม้เยอะๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยคือเส้นทางมรณะนะครับผมไปสู่นรก นะครับเนี่ยลงมาเลย ครับนี่แล้วเดินตรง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 เลยครับผมเล็งนิดนึงครับ นี่นะครับคือเราก็เดินตรงมาปุ๊บแล้วก็ คือเราเดินเลยอะนะครับแล้วก็ให้ ไม่ต้องรีบอะนะครับผมไม่ต้องรีบนี่คือไม่ใช่รีบลงนี่ครับคือไม่ต้องรีบลงทางนี้ก็ได้นะครับมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นอ่ะอ่ะผมสอนทีนึงเดินมาเลยครับผมแล้วเราค่อย อันนี้แตก นี่ผมไปครับเดินมาครับผมแล้วก็ นี่นะครับแต่ผมบอกว่าทางนี้มันเป็นทางที่ค่อนข้างเสี่ยงครับถ้าเอาชัวร์ก็ลงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับจะดีกว่านะประมาณนี้นะครับคร่าวๆถ้าใครอยากจะ เป็นเทพเจ้าโดมนะครับก็ลองดูนะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะขึ้นโดมได้นะครับคุณก็สามารถขับฮอริมาข้างบนได้เลยนะครับถ้าจะเอาแค่กล่องเขียวนะครับขับมาข้างบนเนี่ยแล้วก็ใส่ชุดกำลังสีไม่พร้อมนะครับผมก็ทีนี้ก็ easy เลยทีนี้วิธีดักคนนะครับมันจะมีวิธีดักคนอยู่เนี่ยนะครับสมมุติว่า ผมเนี่ยวิ่งมาตรงนี้นะครับเนี่ยคนขึ้นโดมปกติมันต้องขึ้นทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยเราขึ้นมาเนี่ยถ้าคนไม่ได้สังเกตเนี่ยมุมเนี้ยอาจจะตายได้นะครับผมเพราะว่ามันมีพุ่มมงพุ่มไม้อยู่ใช่ไหมล่ะครับอ่าทีนี้ก็วิธีแอบเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับผมแหม เดินยากจริงๆนะครับผมนี่ฮะเราขึ้นไปอยู่บนนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็ค่อยๆย่องไปนะครับผมกด control ค้างเลยนะฮะเนี่ย นี่ครับ มุมนี้เลยแอบนี้เลยฮะรอซัดเลยนะครับคือคนเห็นเนี่ยมัน มัน ดูดิครับโอ้โห คือมันเนียนมากเลยนะมันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยดูดิ คือมันต้องสังเกตดีๆนะครับเนี่ยผมถ้าเกิดผมเดินขึ้นมาใช่ไหม คือมันไม่ค่อยเห็นนะถ้าคนไม่สังเกตส่วนใหญ่คนขึ้นโดมไม่ค่อยสังเกตครับตึ๊ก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 เดินขึ้นมาเนี่ยตึ๊ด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  ตึ๊ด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 เนี่ยพอจังหวะที่เขากระโดดมาตรงนี้ครับเนี่ยนิ่งๆเลยฮะ เราก็ซัดได้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ยิงเลยครับปัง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 ตายเนี่ยลงก็ไปเก็บของนะครับผมถ้าเกิดมาถึงเกือบจะชั้นสูงสุดแล้วนะครับผมนะตรงนี้ เส้นทางตรงนี้นะครับที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่ค่อยมีใครขึ้นไปนะครับ ก็ใช้ดักคนได้เช่นกันนะครับผมตรงนี้แต่ว่ามันจะขึ้นยากนิดนึงนะครับผมเนี่ยปุ๊บ อ่านี่ฮะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีใครขึ้นมาครับเพราะว่ามันไม่มีกล่อง drop ก็ สามารถถือปืนเล็งได้ครับผมเนี่ยยิงปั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 งนะคนนี้ขึ้นมาตอนนี้หรือจะเป็นธนูธนูง้างก็ก็ยิงได้ครับเผื่อจะมีคนเอาปืน ขึ้นมายิงนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับนักฟาร์มโดมก็ลองดูได้นะครับที่แรกที่สำคัญตรงนี้นะครับฟาร์มโดมเนี่ยเป็น จุดฟาร์มที่ดีอีกที่หนึ่งเลยนะในเกมนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็ไปอยู่เมืองใหญ่กันนะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มโดมเหมือนกันนะครับทั้งที่ของในกล่องเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ อยากให้ผมสอนฟาร์มเมืองไหนหรืออยากดูเมืองไหนเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ลิงก์วิดีโอผมเลยนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม